TrendyDesign สถาปัตยกรรมยุคใหม่ไม่ตกเทรนด์ สาระความรู้ทางสถาปัตยกรรมร่วมสมัย ก้าวทันทุกเทคโนโลยีการออกแบบจากทุกมุมโลก โดยวิทยุราชมงคลธัญบุรี ร่วมกับคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ทุกวันอาทิตย์ เวลา 8 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา 30 นาทีทางวิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 MHz
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ TrendyDesign รายการที่จะนำเสนอความรู้ทางสถาปัตยกรรมร่วมสมัยของเทคโนโลยีแห่งการออกแบบในด้านต่างๆ และรวบรวมเทรนด์การออกแบบจากทั่วโลกมานำเสนอให้กับคุณผู้ชม และคุณผู้ฟังทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา 8 นาฬิกาหลังเคารพธงชาติ ทางสถานีวิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 MHz สัปดาห์นี้พบกับผมอาจารย์แขกสาโรจน์พระวงศ์และผู้เชี่ยวชาญด้านการออกแบบ Public Space อาจารย์ถัง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ณพงศ์ปกรณ์พลินยศทำหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้ครับ สำหรับรายการ TrendyDesign สถาปัตยกรรมยุคใหม่ไม่ตกเทรนด์ผลิตรายการโดยคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ร่วมกับวิทยุราชมงคลธัญบุรี TrendyDesign ในวันนี้เราทั้งสองคนจะชวนคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังมาอัปเดตเทรนด์การออกแบบเกี่ยวกับอะไรครับอาจารย์ถัง
เป็นเรื่องของพื้นที่สาธารณะในเมืองที่มีการใช้งานที่ทั่วถึงและเท่าเทียม
อืม
นะครับ มันก็จะเป็นการต่อยอดจาก ครั้งที่แล้วนะครับที่เราพูดทิ้งท้ายกันไว้ว่า
ครับ
พื้นที่สาธารณะเป็นยังไงแล้วพื้นที่สาธารณะของเมืองมีประโยชน์ยังไง แต่รอบนี้เราก็จะมาพูดว่าแล้วใครจะเข้าไปใช้พื้นที่สาธารณะ ของเมืองหรือของชุมชนนั้นได้ครับก็เป็นเรื่องของการใช้งานแบบเท่าเทียมครับ
อืม ควรจะมีใครบ้างฮะ
ก็ตรงตัวเลยครับคำว่าใช้ได้ทั่วถึงและเท่าเทียมถ้า
อืม
ในศัพท์ของภาษาอังกฤษเขาก็เรียกว่า universal design นะครับ universal design ก็คือ การใช้งานที่ทั่วถึงทุกคนสามารถเข้าไปใช้งานได้ ไม่ว่าจะเป็น คนทั่วไป
อืม
ผู้พิการ ทุกด้านนะครับหรือว่า เป็นเด็กเด็กเล็กผู้ใหญ่วัยชราทุกคนสามารถที่จะเข้าไปใช้งานในส่วนของพื้นที่ตรงนั้นได้เขาก็เลยเรียกว่าเป็น Universal Design ครับในการพัฒนาพื้นที่ครับ
อืมส่วนของคำว่า universal นะฮะทั่วทั่วนั่นเอง
ใช่ใช่ครับ
แล้วลักษณะการเข้าพื้นที่สาธารณะของไทยเนี่ย มัน มีปัญหาแล้วมันเป็นยังไงบ้างฮะ
จริงๆนะต้องบอกว่าในประเทศไทยเนี่ยพื้นที่สาธารณะมีเยอะพอสมควรครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ที่เป็นสวนสาธารณะหรือว่าพื้นที่ที่เป็น
อืม
Pocket Park พื้นที่ขนาดเล็กในชุมชนหรือแม้กระทั่งตัวอาคารสาธารณะอย่างเช่นโรงพยาบาล สนามกีฬา หรือพิพิธภัณฑ์
อืม
หรือแม้กระทั่งตัวสถานีต่างๆ สถานีรถไฟฟ้าเนี่ยครับพื้นที่หลักๆพวกนี้คือพื้นที่สาธารณะทั้งหมดที่คนทั่วไปจะต้องเข้าไปใช้พื้นที่ตรงนั้นได้ เพียงแต่ว่าในประเทศไทยแล้วเนี่ย พื้นที่สาธารณะที่เกิดขึ้นเนี่ยยังมีข้อจำกัดอยู่มากพอสมควรนะครับอย่างเช่นการเดินเท้า การออกจากบ้านหนึ่งครั้งเนี่ยครับคนที่ออกจากบ้านออกไปแล้วเขาต้องไปเจออะไร ก็คือเจอทางเท้าอันดับแรกใช่ไหมครับเพื่อจะไป ต่อเดินทางด้วยรถยนต์ก็ได้รถไฟฟ้า หรือว่าจักรยานเลยก็ตามเนี่ยต้องเดิน ผมว่าพื้นที่สาธารณะที่คนใช้มากที่สุด ก็คือทางเท้า
อืม
แล้วทีนี้ทางเท้าของประเทศไทยเป็นยังไงครับ ตอนนี้ก็อย่างที่เห็นอยู่ก็ ไม่ว่าจะเป็นเดินตกท่อบ้างใช่ไหมครับ หรือว่าพื้นแบบเดินแล้วน้ำดีด
อ่า
อะไรบ้างเนี่ยครับ ซึ่งผมว่าอันนี้แหละคือสิ่งแรกเลยที่ควรที่จะ ทำให้มันสามารถใช้งานได้ หรือว่าวีลแชร์ที่เราต้องใช้เนี่ย มันต้องมีแบบ Braille block ที่นำทางเขา หรือว่าคนตาบอดที่จะต้องเดิน ตามทางเท้าเนี่ยไม่ควรที่จะสะดุด หรือไม่ควรมีต้นไม้ มาโผล่กลางทางเท้าเลยครับ
อืม
หรือว่าไม่มีวินมอเตอร์ไซค์ขับสวนมาอะไรครับ อันนี้คือสิ่งแรกที่เขาจะต้องเข้าถึง ได้เท่าเทียมกับคนอื่นครับ
มีอันนึงที่รู้สึกสะเทือนใจนะฮะ
ยังไงครับ
คือ <coughs> เป็นภาพที่เห็นบ่อยก็คือ คนขายลอตเตอรี่ฮะ
ครับ
ใช้วีลแชร์แล้วไม่มีทางเท้าให้เขาแล้วต้องมาเข็นวีลแชร์เนี่ยบนถนนร่วมกับรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์อ่ะมันเสี่ยงที่จะโดนชนมากเลยอะฮะ
อันนี้คือ
เกิดขึ้นในเมืองไทยเนี่ย
อาจารย์แขกเห็นกับตาใช่ไหมครับ
เห็นกับตาครับเห็นประจำด้วย
ก็มีข่าวพอสมควรนะครับก็คือเลี่ยงถนนเลี่ยงฟุตบาทเพื่อมาใช้ถนน
อืม
เพราะว่าถนน เรียบกว่า
ใช่ครับ
ประมาณนั้นใช่ครับแล้ว อันนี้คือในประเทศไทยที่มันเกิดขึ้น
อืม
ผมว่ามันก็ต้องมีการพัฒนาที่ดีขึ้นหรือว่าได้มาตรฐานมากขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเห็นหลายที่แล้วที่มีการพัฒนา เคลียร์พื้นที่ทางเท้า แล้วอย่างอาจารย์แขกเคยมีช่วงหนึ่งที่เคยไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศนะครับ
ครับ
อันนี้พอจะแลกเปลี่ยนนะครับว่าในพื้นที่ของการเดินเท้าหรืออะไรก็ตามในการสัญจรที่เป็นลักษณะของ Universal Design เนี่ยมันมีการออกแบบยังไงได้บ้าง แล้วก็แบบไหนถึงจะดีอะไรเงี้ยครับ
จากที่ผมไปอยู่ต่างประเทศคือไปอยู่ญี่ปุ่นมา4 ปีฮะไอ เรื่องของการออกแบบถนนหนทางทางเท้าผู้พื้นที่สาธารณะ มันดีมากเลยฮะก็คือยกตัวอย่างนะฮะผมเข็นกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆเนี่ยนะฮะจากสถานีรถไฟแล้วก็มาต่อรถไฟใต้ดินแล้วก็กลับมาอพาร์ตเมนต์หรือว่าอพาร์ตเมนต์ไปไหนนะฮะ กระเป๋าเดินทางของผมใบเนี้ยไม่สะดุดเลยเข็นได้ลื่นปื๊ดเพราะอะไรฮะเพราะว่าทางเท้าบ้านเราเนี่ยมันก็จะเป็นระบบยกเขิบขึ้นมายกขอบขึ้นมา ซึ่ง เอากระเป๋าเนี่ยมันเข็นไม่ได้มันก็สะดุดปุ๊กปักเลยมันก็ต้องยกข้ามอะไรไปเรื่อยๆแต่ญี่ปุ่นไม่ฮะทางเท้าเนี่ยจะปาดเอียง แล้วก็มีระดับที่ เกือบจะเสมอถนนทำให้การเดินเท้าแล้วการเข็นการใช้รถเข็นนะฮะแล้วก็การเข็นกระเป๋าอะไรพวกนี้ของหนักอ่ะเป็นเรื่องสะดวกสบายมากนี่การออกแบบทางเท้านะฮะแล้วก็ในเรื่องของสวนสาธารณะที่เป็น Pocket Park เนี่ยมันกระจายตามชุมชนจริงๆในละแวกบ้าน <coughs> ถ้าคุณมีลูกเล็กเด็กแดงเนี่ยสามารถวิ่งเข้าหาสวนสาธารณะได้ในเวลาไม่เกิน5นาที
อืม
แล้วสวนสาธารณะนี่เขาดัดแปลงเก่งมากฮะอย่างตรง บางทีมัน น่าจะเรียกว่าคูเมืองก็ได้ฮะเป็นคูเมืองเล็กๆที่ระบายน้ำจากทางเหนือเนี่ย
ครับ ครับ
มันก็จะเป็น sunken ลงเป็นพื้นที่บุ๋มลงไปเนี่ยเขาก็พัฒนาตรงนี้ให้เป็น pocket park ตลอดยาวตลอดแล้วก็กลายว่าตรงนั้นเป็นพื้นที่วิ่งของคน ที่เลิกงานตอนค่ำเขาก็จะมาวิ่งแล้วก็วิ่งเลียบน้ำในโคในคลองส่งน้ำตัวนี้เลยฮะซึ่งน้ำเนี่ยก็สะอาดด้วยนะและ
อืม
พื้นที่ที่เขาพัฒนาตรงไอ้ใต้ <coughs> ไอ้ตรงข้างๆคลองเนี่ยเขาก็พัฒนาเป็นทางเดินเล็กๆบ้างอะไรบ้างกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนะฮะแล้วนอกจากนี้อย่าง
อืม
ถ้าเทียบ กับบ้านเรานะฮะพื้นที่ริมน้ำเนี่ยบ้านเราบางทีก็จะถูกจับจอง
อืม
เป็นร้านอาหารนู่นนี่นั่นฮะ
ร้านขายของพื้นที่ริมน้ำก็เลยเป็นการกีดขวางทางสัญจรพอสมควรครับอืม
เออ ครับ ครับ แต่ที่ไปอยู่นี่คือริมแม่น้ำอย่างริมแม่น้ำคามุนี่ <coughs> ประมาณ30เมตรจากแม่น้ำเนี่ยเป็นพื้นที่สาธารณะจริงๆแล้ว
อืม อืม
ปั่นจักรยานตอนเย็นผมจะไปปั่นจักรยานทุกเย็นก็จะเห็นว่าเป็นพื้นที่ที่รวมกิจกรรมทุกคนจริงๆก็คือว่า บางส่วนกว้างหน่อยก็จะกลายเป็น สนามวอลเลย์บอล
อืม
ตรงส่วนที่มันเป็นแม่น้ำคามุตรงที่อยู่ตัดกับเส้นถนนในเมืองหลักๆเนี่ย อากาศดีๆช่วงฤดูใบไม้ผลิหรือฤดูร้อนเนี่ยฮะก็
อืม
จะเป็นที่ที่วัยรุ่นเนี่ยเขามาเล่นดนตรีเปิดหมวกวัยรุ่นก็จะมาดูดนตรีกันมาร่วมกิจกรรมกันแล้วก็เขาก็จะมาจูจีกันโดยระยะที่นั่งเนี่ยก็จะนั่งเป็นระเบียบเลยฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วแบบเป็น open space ที่ดีของเมือง
อืม อื ม อ๋อ
มันทำให้ญี่ปุ่นเป็นเมืองที่ถ่ายรูปขึ้น
อืม
และน่าอยู่
น่าอยู่เพราะบรรยากาศดี สภาพแวดล้อมดี
ดีใช่ฮะ
มีสวนสาธารณะที่ดีแล้วก็เรื่องของการเดินทางต่างๆก็
ดี ใช่ครับคิด
ราบรื่นไม่มีการติดขัดเนี่ยแหละครับคือพอมันเกิดกิจกรรมพวกนี้เกิดขึ้นหรือว่าพื้นที่สาธารณะที่อยู่แทรกตัวตามชุมชนอะไรเงี้ยแล้วเด็กสามารถที่
อืม
ออกจากบ้านไปโดยมีความปลอดภัย แล้วก็ไปอยู่ในพื้นที่ที่เป็น
อืม
Pocket Park ซึ่งก็ปลอดภัยแล้วก็ทุกคนสามารถที่จะเข้ามาใช้พื้นที่ตรงนั้นได้ผมว่าเนี่ยบรรยากาศอย่างเงี้ยมันควรที่จะเกิดขึ้นกับประเทศไทยด้วยซึ่งผมว่า ทางหน่วยงานต่างๆก็
อืม
น่าจะมองเห็น กิจกรรมพวกนี้ผมว่าน่าจะเป็นประโยชน์ได้ครับเมื่อกี้
ครับ
ได้ยินอาจารย์แขกพูดเรื่องของอาจารย์แขกปั่นจักรยานด้วยแสดงว่าไม่ว่าจะเป็นทางเดินเท้าหรือทางจักรยาน
อืม
ก็ต้องมีการเอื้อประโยชน์ให้กับคนทุกคนสามารถใช้งานในการสัญจรช่วงนี้ได้เนี่ยครับ
ใช่อ๋อใช่ใช่ครับ ใช่ครับที่ญี่ปุ่นก็จะมีระบบว่า ถ้าไม่มีเลนจักรยานที่เขาตีให้บนถนนก็ ก็จะปั่นบนทางเท้าด้วยจะมีเส้นก็จะทาเป็นสีไว้นะฮะว่าเป็นจักรยานแล้วก็แบ่งกันใช้กับคนเดิน
อื
ก็ปั่นปั่นระวังกันเราอะไรเงี้ยฮะแล้วก็
ม ก็จะดูคนเดินเท้าด้วยดูอะไรด้วย
ใช่ครับ
โอ้ดีเลยครับ
ดีดีดีฮะถ้าคนชอบปั่นจักรยาน
น่า
ผมรับรองว่าจะไม่มีข่าวอย่างในไทยที่ว่าปั่นจักรยานมาทั่วโลกแล้วมาโดนรถชนตายที่ไทย
ที่ไทยอันนี้โอ้โหอันนี้เรื่องน่าเศร้ามากเลยครับนะครับ
<laughs> เศร้าครับ
ผมว่าการพัฒนาพื้นที่ของเมืองพื้นที่สาธารณะของเมืองกับการใช้งานของคนทุกคนผมว่าทุกคนต้องได้ประโยชน์แล้วก็เท่าเทียมกันครับอันนี้เรื่องของ
อืม ครับ อืม
ลักษณะของการออกแบบของประเทศไทยนะครับที่ควรที่จะต้องพัฒนา
อืม
กิจกรรมพวกนี้ครับ
ครับเห็นด้วยในฐานะผมเป็นคนปั่นจักรยานก็ฝันเห็นว่าผมสามารถปั่น จากที่ทำงานมาจนถึงลาดพร้าวได้โดยไม่เจออุปสรรค
โอเคครับ
ในฐานะ ที่อาจารย์ถังเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยสอนสาขาสถาปัตย์อยู่เนี่ย
ครับ
คิดว่าสถาบันการศึกษาต้องปรับตัวองค์ความรู้ในเรื่องของการออกแบบพื้นที่สาธารณะยังไง บ้างฮะ
ก็จริงๆผมสอนที่คณะสถาปัตย์มทรธัญบุรีนะครับก็สอนมาเกือบ10 ปีแล้วนะครับแล้วก็
ครับ
เห็นว่าการเรียนการสอนของคณะสถาปัตย์ก็จะเน้นเรื่องของการออกแบบเป็นหลัก
อืม
ทีลักษณะของการออกแบบก็จะมีอาคารหลายหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ปีหนึ่งที่ออกแบบบ้าน
อืม
ออกแบบอาคารสาธารณะออกแบบอาคารชุดหรือไปอยู่สู่สเกลใหญ่นะครับที่เป็นอาคารที่ขนาดใหญ่มากขึ้นเนี่ยทุกๆอาคารเนี่ย ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของการใช้งานของมนุษย์เป็นหลักนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านถ้าบ้านที่มีผู้สูงอายุ ก็ต้องให้ความสำคัญว่าจะออกไปยังไงให้ผู้สูงอายุสามารถอยู่ได้สบายไม่เป็นอันตรายต่อการใช้ชีวิตอันนี้ก็คือเรื่องของ Universal Design ขนาดเล็กระดับสเกลบ้านนะครับทีนี้พอเป็นเรื่องของสเกลของอาคารสาธารณะขนาดใหญ่เนี่ยอันนี้ยิ่งต้องให้ความสำคัญครับมันจะมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับ การออกแบบ ที่ต้องคำนึงถึง
อืม
หลักการสิ่งอำนวยความสะดวกในพื้นที่อาคารสาธารณะเนี่ยมีกฎหมายออกมาเลยครับแล้วทีนี้ลักษณะของการเรียนการสอนก็ต้องอธิบายให้เด็กเข้าใจว่าทำไมต้องออกแบบพื้นที่ที่จะต้องรองรับกลุ่มคนทุกเพศวัย
อืม
เพราะว่ามันต้องใช้งานยังไงเพราะทุกคนสามารถเข้าถึงได้นะครับตอนนี้เราก็จะเห็นว่า ในหน่วยงานราชการเริ่มมีกฎหมายตัวนี้เข้ามาจริงๆกฎหมายมันออกปี 2548 นะครับ
อืม
ทีนี้คำถามก็คือแล้วอาคารที่ สร้างก่อนล่ะ
อ่าเออใช่ใช่
อาคารที่สร้างก่อนต้องใช้กฎหมายตัวนี้ไหมกฎหมายมันออกมาทีหลังอย่างน้อยอันดับแรกก็คือแค่ ทางขึ้นอาคารเนี่ยครับต้องมีแรม เพื่อให้การสัญจรได้ง่ายคือถ้าเดินบันไดไม่ได้ก็ต้องมีแรมคนก็ ออกแบบแรมขึ้นไปซึ่งแรมก็คือทางลาดครับทางลาดของคนพิการหรืออะไรก็ตามเนี่ยก็ต้องมี
อืมอืม
สามารถใช้วีลแชร์ได้ ถ้าออกแบบ
อืม
ไม่ดีผมเห็นหลายที่นะครับที่ออกแบบโดยอ้าวมีทางลาดเหรอทำก็ได้ แล้วทางลาดเอียงชันมากครับอาจารย์แขกเคยเห็นไหมครับบางพื้นที่
เคยเห็นครับมันไม่น่าจะเป็นทางลาดคือถ้าผมว่าถ้ารถเข็นขึ้นน่ะมันคือสไลเดอร์อะ
สไลเดอร์แน่ๆครับอันตรายยิ่งกว่านะครับก็ต้องให้เข้าใจครับว่าการออกแบบทางลาดก็คือต้องใช้ทางลาดเอียง1:12นะครับก็คือถ้าสูง1 เมตร
อืม อืม อ่า
ทางลาดต้องยาว12เมตร
อ่า
อันนี้คือหลักการในการออกแบบทั่วไปนะครับก็คือเขาสามารถที่จะเข็นได้สบายถ้าชันกว่านี้ไม่ได้นะครับอันนี้คือต้องมีทางลาดที่ดีนะครับหรือ
เข็นได้สบาย
มีลิฟต์ถ้าไม่มีทางลาดถ้าจะขึ้นชั้น2ก็ต้องใช้ลิฟต์ ที่คนพิการหรือว่าคนทั่วไปหรือว่าคนตาบอดหรืออะไรเนี่ยสามารถใช้ลิฟต์ตรงนั้นได้ก็มีครับคืออย่างสถานีรถไฟฟ้าในประเทศไทยก็มีลิฟต์ใช่ไหมครับอาจารย์แขกเคยใช้บริการลิฟต์ไหมครับ
อ่ายังฮะแต่เห็นว่ามีอยู่
อย่างใช้ มีเราใช้งานได้ไหมครับ
ไม่เคยลองเนี่ยครับอาจารย์ถังเลยไม่รู้ว่ามันใช้ได้ป่ะ
ครับบางที่ก็ปิดครับ
อ้าว
บางที่ไม่ให้ใช้งาน
เอาแล้วคนวิวแชร์ทำไงให้เนี่ย
อันนี้แหละครับก็คือถึงบอกว่าพื้นที่สาธารณะอาคารสาธารณะ ต้องตอบได้กับทุกคนที่สามารถเข้าไปใช้งานได้แต่บางพื้นที่ก็ยังเข้าได้ไม่ถึงปิดกั้นอะไรเงี้ยรปภ.ก็จะมาไล่บอกว่าเข้าไปใช้งานไม่ได้ครับย้อนกลับมาที่เรื่องของกระบวนการเรียนการสอนนะครับก็ทางเราก็ต้อง
อืม
เน้นเรื่องของการออกแบบที่เกี่ยวข้องกับ Universal Design มากขึ้นนะครับแล้วก็จริงๆผมยกตัวอย่าง มันมีโครงการหลายโครงการครับคือหน่วยงานต่างๆที่ตระหนักถึงการออกแบบพื้นที่สาธารณะสำหรับ Universal Design ก็มีเยอะขึ้นครับไม่ว่าจะเป็นองค์กรอิสระหรือว่านักวิชาการทำวิจัยเยอะมากครับจริงๆผมก็เคยทำวิจัยนะครับเรื่อง
อืม
การออกแบบ พื้นที่ ที่เหมาะสมกับการใช้งานของ กลุ่มคนนะครับของชุมชน ผมไปทำกับชุมชนผู้มีรายได้น้อยครับ คือผมเห็นว่าการเข้าถึงเรื่องของ Universal Design มันต้องเข้าถึงได้กับทุกคน ผมก็เลยไปดู user ผู้ใช้งานก็คือกลุ่มผู้มีรายได้น้อย ซึ่งไม่มีกำลังในการที่จะใช้จ่ายมาก
อืม
ผมก็เลยไปเสนอแนะวิธีการว่าถ้าเขาออกจากบ้านแล้วมาใช้พื้นที่สวนสาธารณะขนาดเล็กของชุมชนที่เขาอยู่เนี่ยจะทำไงก็ได้ให้เขาสามารถที่จะคนสูงอายุสามารถที่จะเดินทางมาได้ง่าย ผมก็ไปวิจัยแล้วก็ไปดูเรื่องของวัสดุที่เป็นวัสดุหาได้ง่ายตามท้องถิ่น อย่างเช่น ง่ายๆ อย่างเราจับเนี่ยครับ
อืมอืม
คือถ้าเราจับไปซื้อตามท้องตลาดก็จะราคาแพงใช่ไหมใช้สแตนเลสใช้อะไร
ครับ
เราก็เปลี่ยนวัสดุง่ายๆนะครับ อย่างเช่นไม้ไผ่ ไม้ไผ่ที่มันมีศักยภาพที่มันคล้ายๆกัน ก็ทำเป็นราวจับ แล้วก็ให้ช่างท้องถิ่นนะครับมันช่วยกันทำ
อ
แล้วเขาจากบ้านของเขาเขาสามารถที่ใช้ราวจับในการเดินเท้ามาเพื่อมาใช้งานในพื้นที่สาธารณะได้
ืม
เป็นลานชุมชนของเขาได้ อย่างเงี้ยครับ คือผมว่า นักวิชาการต่างๆ ก็ให้ความสำคัญกับการออกแบบ Universal Design มากขึ้นเยอะมากครับ อย่างหน่วยงานวิจัยก็บอกว่าเป็นตัวเป้าหลักเลยนะครับ ว่าการออกแบบ Universal Design ก็จะเป็นประโยชน์ ในการพัฒนา พื้นที่หรือว่าในการพัฒนาเมืองได้นะครับ
อืมครับ หากว่า เราต้องการจะยกระดับความเท่าเทียมในการเข้าถึงพื้นที่สาธารณะ ในประเทศไทยเนี่ย ขอคำแนะนำอาจารย์ถังหน่อย
อันนี้ถือว่าเป็นข้อคิดเห็นส่วนตัวแล้วกันนะครับผมอาจจะไม่ได้มองว่าต้องทำยังไงถึงจะต้องขับเคลื่อนได้ขนาดนั้น
อ่า
แต่ว่าถ้าจะยกระดับจริงๆก็อย่างที่บอกครับ อันดับแรกก็คือ เรื่องของ mindset ครับ คือ mindset ของไม่ว่าจะเป็นคนที่มีศักยภาพ หรือว่าคนที่ดูเรื่องของนโยบาย ที่เกี่ยวข้องกับ การพัฒนาพื้นที่สาธารณะต่างๆนะครับ หรือว่าการพัฒนาที่จะต้อง ให้คนทั่วไป หรือว่าคนทุกคนสามารถเท่าเทียมกันได้นะครับเข้ามาใช้พื้นที่ได้ ผมว่านโยบายอย่างนี้จะเป็นตัวแรกเลยว่า ถ้า mindset เขาบอกว่าพื้นที่สาธารณะจำเป็นต่อเมือง พื้นที่สาธารณะ มันควรมีมากขึ้นในประเทศไทย หรือว่าในพื้นที่อื่นๆ กระจายตัวตาม ท้องถิ่นหรืออะไรก็ตามเนี่ย ถ้าเขาให้ความสำคัญตรงนี้แล้ว พอเรามีพื้นที่สาธารณะที่ดี เราก็ให้ความสำคัญกับการใช้งานที่เท่าเทียม
อืม
ก็คือคนทุกกลุ่มสามารถใช้ได้ ไม่ว่าจะเป็นคนจน คนรวย คนพิการหรือว่าเด็ก คนสูงอายุสามารถเขาใช้งานได้ ก็ต้องมา ลงรายละเอียดตัวนี้แหละครับ ก็คือให้กระบวนการมีส่วนร่วม หรือว่าทุกคนสามารถมีบทบาทในการออกแบบสวนสาธารณะของตัวเอง
อืม
ในการทำงานตรงนั้นได้ นี่แหละ อันดับแรกก็คือ mindset ที่ดีที่จะต้องขับเคลื่อน อันที่2ก็คือมีข้อกฎหมายหรือว่าพวกกฎกระทรวงหรืออะไรมาเป็นตัวบังคับหน่อยว่า
อืม อืม
ถ้าคุณทำไม่ได้ มันก็ผิดรูปแบบ
ครับ
แล้วทำให้ได้มาตรฐานครับ คือเวลาออกแบบอะไรก็ตามเนี่ยออกแบบให้ได้มาตรฐาน แล้วใช้งานได้จริง แล้ว ทำให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดนี่แหละครับ ผมว่าสิ่งนี้แหละจะทำให้การอยู่ร่วมกันของคนทุกคน หรือว่าสังคมจะเกิดเป็นสังคมที่ดี แล้วทุกคนจะได้แบบเป็นเมืองที่ดีได้ต่อไปในอนาคตครับพี่แขกครับ
ครับ
ประมาณนี้ครับ
โอ้ขอบคุณครับ เวลาหมดไปอย่างรวดเร็วอีกแล้วครับอาจารย์ถัง
ครับ
อืม
ไวมาก
<laughs> ไวมากครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวของสถาปัตยกรรมยุคใหม่ที่เรามานำเสนอในวันนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่กำลังรับชมรับฟังนะครับ สำหรับรายการ TrendyDesign ในสัปดาห์นี้ก็หมดเวลาลงแล้ว เราจะกลับมาพบกับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าเวลา 8 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา 30 นาทีทางวิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 MHz สำหรับท่านใดที่อยากติดตามเนื้อหารายการย้อนหลังสามารถติดตามรับชมได้ทางแฟนเพจ Facebook สถานีวิทยุราชมงคลธัญบุรีแล้วก็ YouTube Channel RMUTT Radio และทางเว็บไซต์ www.radio.rmutt.ac.th วันนี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังผมอาจารย์แขกสาโรจน์พะวงศ์และอาจารย์ถังผู้ช่วยศาสตราจารย์ณพงศ์ปกรณ์พลินยศพร้อมด้วยทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ฟังสามารถรับฟังรายการ TrendyDesign ได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์ เวลา 8 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา 30 นาทีทางวิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 MHz สามารถติดตามรายการย้อนหลังผ่านทาง Facebook RMUTTRadio และเว็บไซต์ www.radio.rmutt.ac.th